สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสุ่ม Reactor โดยการใช้ถังน้ำมัน ห้าร้อย ใบสุ่ม ร้อย ครั้งนะครับ ซึ่งโอกาสสุ่มสำเร็จนะฮะ มันจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าไม่สำเร็จจะได้พวก iron ore หรือไม่ก็บีแกนนะฮะ ตอนนี้ผมก็มีอยู่เนี่ย สองร้อยสามสิบแปด ใบ แต่ผมจะหาซื้อในตลาดมาเพิ่มให้เป็น ห้าร้อย ใบนะฮะก่อนอื่นผมก็จะให้ดูอันที่ผมสุ่มได้ก่อนนะฮะ อันเนี้ยเคยสุ่มมานานแล้วแหละ แต่ผมก็ขายไปแล้วมีอันนึงผมสุ่มได้ สองศูนย์สอง ก็ใช้ไปอันนึง แล้วก็ซื้อที่เหลืออีกห้าอันมาใส่นะฮะ เนี่ยก็จะมีเท่าเนี้ย ไอ้พวก เอ็ม เอช พี กับ Attack อะผมเคยได้ แต่ Strength Sup ผมยังไม่เคยได้เลย แล้วก็ Magic กับ Int ด้วยคิดว่าครั้งเนี้ยสุ่มก็น่าจะได้นะ เนี่ยผมก็จะให้ดูหน้าตาไอ้ที่มันมีโอกาสเอาให้ครบ ห้าร้อย ใบแล้วก็จะไปสุ่มกันนะฮะ เดี๋ยว ใส่นี่ก่อน โอเค ใช้ใบหาของ ซื้อมาเลยผมไม่เสียดาย เพราะว่าใช้เงินฟาร์มเนี่ยแหละ อีกอย่างอยากลองลุ้นดูเผื่อได้สเตนซุปถ้าได้ก็ว่าจะขายอ่ะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรผมฟาร์มใหม่ก็ได้ ถือว่าได้ทำคลิป อ่ะ ดึงมาเลย ไม่สนละ โอ้โห หนักใช้ได้ โอเค ขาดอีกสามอัน ดึงมาเลยไม่ต้องไปกลัว เดี๋ยวฟาร์มใหม่ <laughs> โอเค เป็นสองร้อยห้าสิบแล้ว ขาดอีกครึ่งหนึ่ง เอาร้านไหนดี จริงๆอ่ะ อันเนี้ยดึงทีเดียวก็จบ แต่มันเยอะไง หาร้านถูกๆ ทยอยดึงเอาดีกว่า เดี๋ยวผมจะเอาตัวกิโยไปสุ่มนะฮะ เพราะว่าตัวนั้นทำ quest ไปแล้ว ไม่ไม่สิเอาถังน้ำมันไปให้ตัวหุ่นนะ อืม ไม่มีร้านไหนขายทีเดียวเยอะๆ ถูกๆมั่งเลยเหรอเนี่ย ขี้เกียจดึงทีละนิดนะ อ่ะ เอามาเลยทีเดียว ขาดอีก ร้อยเก้าสิบห้าอัน อืม อ่ะดึงทีเดียวไปเลยแล้วกัน ขี้เกียจ เผื่อได้สเตนซุปด้วย ออกมาทีเดียว หลายเอ็มเลยนะเนี่ย โอ้เงินไหลเป็นน้ำเลย อืม อืม จริงๆดึงทีเดียวก็ได้นะ พูดถึงอ่ะ จะได้ขี้เกียจ ขาดอีกร้อยสามสิบแปด เนี่ย ดึงแล้วเนี่ย ทีเดียวจบเลย เงินไหลเป็นน้ำเนี่ย อย่างน้อยได้ สองศูนย์สอง หลายๆอันก็ได้ หนึ่งร้อยสามสิบแปด โอ้โห ยี่สิบแปด เอ็ม เอ๊ะ เออ ถูกละ เอามา เหมามาเลย โอเค ก็ครบ ห้าร้อย อันแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะไปสุ่มกันเลย ซึ่งการสุ่มในเกมเนี่ย มันเป็น pseudo random แบบที่คลิปในอาร์มบอกนะฮะ ก็คือมันจะ มี mechanic อย่างหนึ่งอะ คือถ้าเรารู้อะเราก็จะจับหลักมันได้ แต่มันน่าจะยากอะ โอเค ต้องเอาตัว พี โอ ไป โอเค เดี๋ยวไปสุ่มกันเลย อ่า แบกไหวอยู่ ห้าร้อย อัน อืม ถังน้ำมัน โอเค เดี๋ยวมาสุ่มกัน ต้องปลอมตัวเป็นหุ่นกัน <laughs> ช่วยเหลือ สร้างพิมพ์เขียว ใช้ถังน้ำมันห้าอัน โอกาสสำเร็จ สามสิบเปอร์ ยกเลิก ผลิตนั่น นั่น ไอรอนรัวๆ นั่น โอ้โห โอ้โห เกลือ Recovery สองศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง Deep Soup ก็ยังดี ยังได้ทุนมามาก โอ้ ได้ Deep บีแกน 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 Deep Deep ได้เยอะ Deep Deep สี่ใบแล้วอะ ไอรอน โอ้โห เดี๋ยว re-login ใหม่กัน สุ่มไปยี่สิบครั้งได้มาเจ็ด โอ้โห หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอ เอส พี ดี สเตนไม่ออกเลยอะ โอ้โห หนึ่งศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หนึ่ง ไม่เอาสองศูนย์สองมาให้มั่งเลย สองศูนย์หนึ่งอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห หนึ่งศูนย์หนึ่ง โฟเซน อันนี้ถ้าจำไม่ผิด น่าจะการฟอร์ส ยกเลิกไปก่อน หลอกมัน ยกเลิก โอ้ย Wind Resistance อือหือ Strength ออกยากจริง บีแกน Water Resist เอ็ม เอส พี โอ้โห สองศูนย์หนึ่ง Water อีกแล้ว ทำไมมันไม่เอา สองศูนย์สอง มาให้มั่งเลยอะ ดูดิ เอ เอส พี ดี โอ้โห เกลือแน่เลยรอบนี้ Strength ไม่ออกเลย หนึ่งศูนย์สอง อือหือ อือหือ โอ้ย ดูดิ วีแกน Earth Property เอ็ม เอช พี เออ ยังพอมีราคามั่ง โอ้โห พอไปเร็วๆนี่มันไอ้นี่เลย Water โอ้โห ถังน้ำมันไหลไปยังกับน้ำได้ Attack เริ่มมีลุ้นละ Strength จะออกไหมเนี่ย อือหือ เอ็ม เอช พี ก็ยังดี ยังพอได้ทุนมาบ้าง Perfect Dot Wind Resistance อีกแล้ว บีแกน โอ้โห ไม่แปลกใจเลยทำไม Strength ซุปมันแพง Fire Resistance Iron Ore Wind Fire Resistance โอ้โห ตายละ เอ็ม เอช พี ยังพอขายคืนทุนได้มั้ง Attack เนี่ยมันไม่ออก สองศูนย์สอง เลยอ่ะ มันออกแต่ สองศูนย์หนึ่ง โอ้โห หนึ่งศูนย์หนึ่ง นี่ไง สองศูนย์สอง มาแล้ว คืนทุนแล้ว อือหือ เกลือ Perfect Dot เอลนอร์ โอ้โห Perfect Dot อีกแล้ว โอ้โห เกลือจริงๆ อีกหกอัน หนึ่งศูนย์หนึ่ง วีแกน โอ้โห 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 โอ้ สรุปนะฮะ รอบนี้ได้ สองศูนย์หนึ่ง เอช พี Regen มาห้าอัน หนึ่งศูนย์สอง ดีฟ ดีฟนี่รู้สึกจะประมาณ เท่าไหร่วะ เดี๋ยว กลับเมืองก่อน เดี๋ยวไปผ่อน อือหือ ได้ยากมาก สเตนซุปไม่ออกเลยอะ คนที่ได้นี่ดวงดีจริงๆ วันหลังจะไม่สุ่มและขายอย่างเดียว เดี๋ยวมาดูราคาอีกรอบหนึ่ง สองศูนย์สอง เซิร์ฟไอริสถูกสุดก็ สิบเจ็ด เอ็ม อาตีไป สิบเจ็ด แล้วกัน มีอันนึง สองศูนย์สอง ไฟรีสิสแตนกับ Perfect Dot Attack Attack Soup อ๋อ มันไม่ใช่ตัวย่อก็ว่าอยู่ อาตีไป สิบสี่ เอ็ม ก็ได้มาประมาณ สามสิบ แล้ว เอ็ม เอช พี โอ้ เอ็ม เอช พี ตีไป สองจุดห้า แล้วกัน ได้มาสองอัน เอ็ม เอช พี นี่ไม่มีราคา Frozen Soup อันนี้มีราคาเพราะว่า ไม่ค่อย มันใช้อย่างอื่นแทนได้ เอ เอส พี ดี ตีไป สอง เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ดี อันเนี้ยประมาณ แปด เอ็ม ก็น่าจะคืนทุนนะ แต่ดูดิ บิแกน ไอรอน ออ ไอรอน ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะฮะ ถ้าใครสนใจอยากลองสุ่มดูนะฮะ แบบว่าเบื่อสุ่มไข่แล้วมาสุ่ม Reactor แทนก็เผื่อได้ strength นะฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้ขอจบความเกลือเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมนะครับ ขอบคุณครับ